นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของระบบ แอร์โดยคร่าวๆ เบื้องต้นเรามาทำความรู้จักประเภทของระบบปรับอากาศกันก่อนว่ามันมีกี่แบบยังไงบ้างนะเพื่อจะให้เข้าเข้าใจภาพรวมของตลาดก่อน ตอนนี้ในตลาดไทยเนี่ยเราใช้แอร์อยู่แค่สามประเภทก็คือ Split Type วี อาร์ วี และตัว Chiller ซึ่งแต่ละตัวยังมีข้อดีข้อเสียแล้วรูปแบบในการใช้งานที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่ฟังก์ชันการใช้งานของ ตัวอาคารหรือสถานที่นั้น องค์ประกอบหลักของเครื่องปรับอากาศแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆสองส่วนใหญ่ๆคือส่วนที่ปล่อยความเย็นกับส่วนที่ปล่อยความร้อน ก็คือรูปแบบการทำงานของแอร์มันคือการดึงความร้อน จากพื้นที่ใช้งานออกไปปล่อย ข้างนอก ก็คือในอาคารดูดความร้อนในอาคารไปปล่อยความร้อนใน ในอากาศข้างนอกนอกตัวตึก เพราะฉะนั้นมันเลยแบ่งเป็นสองโหนดแค่นั้นเองก็คือเป็น กลุ่มของ คอยเย็นกับคอยร้อนนะทางซ้ายมันเหมือนเป็นเราเรียกกันว่าคอยเย็นเป็น เอฟ ซี ยู unit แล้วก็อีกส่วนคือส่วนของ condensing condensing unit ก็คือส่วนของคายความร้อนสู่บรรยากาศ ก็หน้าตาก็ เหมือนอย่างที่เห็น นะถ้าถ้าเป็นตัวปกติเนี่ย Air Split Type เราก็จะเห็นอันนี้เป็นคอยเย็นแล้วก็มองเห็นทั่วไปที่ตั้งอยู่ตามระเบียงอันนี้คือคอยร้อน ตัวรูปแบบของคอยเย็นมีการติดตั้งในหลายๆลักษณะที่ออกแบบตัวเครื่องไว้จะเป็นติดแบบผนังเป็น wall type หรือเป็น built in ฝังเข้าไปในฝ้าก็ได้ซึ่ง built in ก็มีฝังฝ้า แบบเหมือนตะกี้แบบ มีหลืบให้พ่นหรือแบบทิศทางคือดันอากาศลงก็มีก็เป็นแบบ built in เหมือนกันอันนี้เป็นฝังเพดาน กับอีกแบบหนึ่งเป็นแอร์ตั้งหรือแอร์แขวนเป็น ceiling type หรือ floor type อีกพวกหนึ่งคือคือแบบเป็นตู้ ขึ้นมาพวกนี้จะ บี ที ยู สูงหน่อยเป็น package type แต่อีกแบบหนึ่งซึ่ง เคลื่อนที่ได้ก็คือจะมีล้อเสียบปลั๊ก ถ้าแบบโบราณจริงๆคือแบบติดหน้าต่างก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้ว อันนี้เป็นหน้าตาของ แบบโบราณ ติดหน้าต่างเข้าไป ก็ ฝั่งหนึ่งอัดความเย็นเข้าไปอีกฝั่งดูดดูดความร้อนออกมา ทีนี้มาดูหน้าตาของ Split Type ปุ๊บเนี่ย ปัญหาหนึ่งที่จะเห็นได้ชัดคือระบบของตัวคอยล์ร้อนเนี่ยหรือ ซี ดี ยู เนี่ยมันกระจายอยู่เต็มพื้นที่ คือหนึ่ง หนึ่งคอยเย็นต้องใช้หนึ่งคอยร้อน เพราะฉะนั้นตัวอาคารที่มีห้องย่อยๆแล้วมีติดแอร์อยู่ทุกห้องเนี่ยสมมุติห้าห้องก็ต้องใช้คอยร้อนห้า ห้าตัวติดไปต้องหาพื้นที่ให้มัน ไม่อย่างนั้นต้องติดยึดติด กับกำแพงด้านด้านนอกต้องทำโครงสร้างเพิ่ม หรือในบางกรณีถ้าเป็นการงานออกแบบใหม่เนี่ยปกติเขาจะ ออกแบบเผื่อพื้นที่ระเบียงเอาไว้เพื่อตั้งคอยร้อนแปลว่า owner หรือเจ้าของสถานที่ตัวตึกหรืออาคารหรือบ้านนั้น ต้องเสียเงินทำโครงสร้างทำพื้นรองรับ เพื่อเอามาวางคอยร้อนเนี่ยแหละ นะเพราะนั้น เอาเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งที่ตัว Split Type มีในปัจจุบันนะ มันต้องมันต้องเสียที่หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้แบบหนึ่งคือแบบ วี อาร์ วี เนี่ยตัว ซี ดี ยู หรือ Condensing Unit เนี่ยมันมันรวมศูนย์กันก็คือตั้งอยู่ในสถานที่หนึ่ง ที่เดียวก็ได้เช่นบนอาคารดาดฟ้าบนระเบียงบ้านหรือหลังบ้านระดับพื้น ก็ได้กรณีนี้เนี่ยมันจะทำให้ ไม่ต้องเสียพื้นที่ ในการตั้งคอยคอยร้อนกระจายทั่วทั้งสถานที่ คือแบบ split type มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวระยะทางมันมีความจำเป็นที่จะต้อง อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นภาพของไอตัวระบบคอยร้อนแบบรวมศูนย์ก็คือ วี ไอ วี วี อาร์ วี นะ นี่มาดูท่านเป็น chiller ขึ้นมาเนี่ยก็หน้าตา อันนี้อันนี้เป็นตัว เหมือนตัวตัวหัวสมองมันนะที่มันทำการแลกเปลี่ยนความร้อนตัว chiller ตัวเครื่อง chiller โดยตรง ตรงนี้เป็นส่วนของระบายอากาศด้วยระบายความร้อนด้วยน้ำ อันนี้เรียกว่า cooling tower ในนี้มันก็จะมีน้ำ เหมือนน้ำตกไหลผ่านแล้วก็ระบายความร้อนออก ส่วน chiller มันมีอีกแบบหนึ่งคือเป็น chiller แบบระบายความร้อนด้วยอากาศก็คือเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมมันจะเป็นให้อากาศไหลเข้าออก ไอ้ตรงนี้มันก็เป็นที่ที่ระบายความร้อนออก นี่มาดูว่าระบบแอร์ปัจจุบันตอนนี้มันเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์กันหมดแล้วก็คือ ก็คือเป็น แอร์ที่เหมือนหรี่ได้ หรี่ได้ในที่นี้หมายความแบบนี้ปกติต้องเข้าใจก่อนว่าแอร์สมัยก่อนมันคือแอร์ ประเภทที่ทำงานก็ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาหยุดมันก็จะหยุดเป็นศูนย์หรือไม่ทำงานเลย ก็คือไม่มีการถ่ายเทความร้อนเข้าออกเลย หรือถ่ายเทความร้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย มันไม่มีการทำเครื่องกลางไอ้ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เรียกว่าทำการทำงานแบบ full load เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดเครื่องปรับอากาศแบบระบบเก่าที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์ขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันรับในระบบว่ามันมีเซ็นเซอร์รับรู้ความร้อนได้ว่าเออมันก็ยังร้อนยังไม่ถึงอุณหภูมิที่ปรับ มันก็จะปรับทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนถึงอุณหภูมิได้ระดับที่มันต้องการมันก็จะตัดเป็นศูนย์ อุณหภูมิมันก็ค่อยๆร้อนเพิ่มขึ้นภายในห้องเพิ่มขึ้นจนถึงระดับหนึ่งที่มันเซตไว้มันก็จะทำงานอีกครั้งหนึ่งทำอย่างนี้วนซ้ำไปวนซ้ำมาเรื่อยๆอันนั้นคือรูปแบบของระบบปรับอากาศแบบเก่า แต่ทีนี้พอมันเป็นอินเวอร์เตอร์ขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าตัวแอร์เนี่ยมันจะมี การทำงานแบบปรับหรี่ได้หมายความว่า หลักการทำงานเหมือนเหมือนกันเหมือนตะกี้ที่บอกแต่พอถึงอุณหภูมิระดับหนึ่งเช่นสมมุติว่ามันร้อนถึงระดับหนึ่งมันก็มันก็เริ่มทำงานค่อยๆเร่งขึ้น แล้วถ้ามันเย็นเกินระดับหนึ่งมันก็ค่อยๆหรี่ลงมันไม่จำเป็นต้องหยุด คือ แต่แปลกใจอ้าวแล้ว ทำไม หยุดไปเลยมันถึงเปลืองไฟกว่า สังเกตได้ว่า อ่าเหมือนเราขับรถแหละถ้าเกิดว่าเรามีแค่ ความเร็วศูนย์กับร้อยแค่นี้เอง เวลาจะเร่งก็ต้องเร่งไปที่ร้อยเท่านั้นเนี่ย มันแปลว่า มันจะเปลืองน้ำมันกว่าถูกไหมเพราะเราต้องเหยียบมิดมันทำงานมันมันไม่มีหรี่ แล้วพอวิ่งร้อยมันก็จะเหยียบมิดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่อย่างนั้นทั้งที่เราไม่ต้องการความ ความเร็วขนาดนั้นแล้วเราต้องการหรี่ลง จินตนาการคล้ายๆแบบนี้อินเวอร์เตอร์ก็ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์หมายถึงว่ามันก็คือหรี่ได้ อ่านี่เป็นตัวอย่างของแอร์โฆษณาของทางไดกินที่บอกว่าถ้าอินเวอร์เตอร์แล้วมันช่วยอะไรบ้างนะ ก็หลักๆคือเย็นเร็วกว่า อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันคือดันได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์มันยังสูงกว่านั้นได้ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ ประหยัดไฟกว่าเพราะว่ามันไม่ได้เหยียบเหยียบปล่อยๆคันเร่ง อุณหภูมิเย็นเย็นสม่ำเสมอ ก็เนื่องจากมันประคองความเย็นได้ดีเพราะมันหรี่เป็นมันค่อยๆแบบ ใส่ความเย็นมากใส่ความเย็นน้อยได้ ไม่เกิดการกระชากของไฟ ส่วนเรื่องน้ำยาก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อย อ่าอันนี้เป็นระบบถ้าพูดถึงระบบปรับอากาศมีส่วนหนึ่งคือระบบท่อนะซึ่งตอนนี้ท่อ อ่าถ้าเป็นงานประเภท built-in หรือติดตั้งใหม่มันก็จะต้องมาเลือกอีกโดยผู้ออกแบบว่าจะเอาท่อเป็นรูปแบบไหนติดตั้งตรงไหนซึ่งมันจะมีหลายแบบมาก ส่วนตรงนี้จะเป็นลักษณะของการออกแบบของทางผู้ออกแบบระบบ ระบบท่อเดินอากาศ อันอันนี้พูดถึงเฉพาะระบบ วี อาร์ วี กับ chiller นะไอตัว อ่าไม่ใช่จะพูดถึงตัว chiller เพราะว่า chiller เนี่ยมันมีการดันระบบท่อ แต่ถ้าเป็น วี อาร์ วี เนี่ยสังเกตได้ว่ามันเป็นแอร์เหมือนแอร์ธรรมดาเมื่อเทียบกับ split type อันนี้ดูหน้าตาท่อก็เหมือนตามเห็นตามโรงแรมก็จะมีท่อแบบแนวนอนแบบนี้ให้เห็น หรือเป็นโค้งโค้งก็มี หรือจะมีตัวดัน อัด ออกมาก็มีอัดความเย็นมีอย่างมีทิศทาง ถ้าสังเกตรูปนี้ ตรงพื้นที่โล่งๆข้างบนเนี่ยมันไม่มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องมีความเย็นอะไร เพราะฉะนั้นระบบปรับอากาศมันก็ควรจะดัน แอร์เฉพาะฟลอร์หนึ่ง อย่างมีทิศทางจะได้ไม่เปลืองไม่เปลืองแอร์ว่าอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นลักษณะมีท่อเหมือนกัน นะอ่ะก็โดยคร่าวๆก็ลักษณะนี้ก่อน